ขณะที่การดูแลความปลอดภัยให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะที่จะเดินทางไปพักผ่อนท่องเที่ยวตามเกาะแก่งต่างๆในพื้นที่ของภาคใต้ล่าสุดวันนี้ทางด้านของกรมเจ้าท่าจังหวัดกระบี่นะคะประกาศคุมเข้มเรือโดยสารประจำทางระหว่างเกาะพีพีกับกระบี่นะคะหลังจากที่วันนี้เนี่ยกลับมาเปิดให้บริการเป็นวันแรกหลังจากก่อนหน้านี้ต้องหยุดให้บริการเนื่องจากคลื่นลมในทะเลที่มีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ นักท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะเดินทางไปลงเรือโดยสารที่ท่าเทียบเรือท่องเที่ยวปากคลองจิลาดในตำบลสายไทยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่เพื่อเดินทางไปท่องเที่ยวและพักผ่อนยังเกาะพีพีหลังจากเรือโดยสารนะคะกลับมาเปิดให้บริการเป็นวันแรกหลังจากต้องหยุดให้บริการชั่วคราวตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อความปลอดภัยเนื่องจากในทะเลมีคลื่นลมแรงโดยวันนี้ก็มีเจ้าที่นะคะจากเจ้าท่าภูมิภาคสาขากระบี่เข้าไปคอยในความสะดวกแล้วก็ตรวจสอบอย่างเข้มงวดถึงจำนวนผู้โดยสารต้องไม่เกินจำนวนอุปกรณ์ช่วยชีวิต รวมไปถึงเสื้อชูชีพนะคะแล้วก็พวงชูชีพประจำที่นั่งผู้โดยสารอุปกรณ์ดับเพลิงต้องไม่หมดอายุและอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหากเกิดเหตุฉุกเฉินแพฉุกเฉินต้องพร้อมใช้งานรวมไปถึงในส่วนของทะเบียนเรือใบอนุญาตกัปตันเรือและใบอนุญาตช่างเครื่องยนต์ก็ต้องไม่หมดอายุอุปกรณ์สื่อสารต่างๆต้องพร้อมใช้งานหากเกิดเหตุฉุกเฉิน ด้านนายมานะนวลหวานผู้อำนวยการเจ้าท่าภูมิภาคสาขากระบี่นะคะเปิดเผยว่าแม้ว่าคลื่นลมจะเริ่มสงบและก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติแต่ทางสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขากระบี่จะยังคงประกาศแจ้งเตือนเรือทุกประเภทนะคะที่เดินเรือให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังเนื่องจากว่ายังมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงซึ่งจะพัดอยู่ในพื้นที่และอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าความเสียหายจากการเดินเรือในการขนส่งนักท่องเที่ยวและก็ประชาชนระหว่างเกาะได้ค่ะ